สวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ยายพรก็มาสวัสดีอยู่กลางป่าผักกูดคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มามามาลุยเก็บผักกูด ผักป่าธรรมชาติงามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งผักกูดผักป่าฝรั่งพี่น้อง งามคักช่วงนี้กำลังเป็นผักป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้หมู่เฮ็ดงานนำกันเพิ่นสั่งพี่น้อง เพิ่นจะไปให้หมู่เพิ่นอั่นเพิ่นก็เลยสั่งให้ยายพรมาเก็บไปให้ เพิ่นแนะนำให้หมู่เพิ่นกินว่าผักตัวนี้แซ่บแล้วก็มีสรรพคุณดีเนาะค่ะกำลังงามเลยเบิ่งผักกูดประเทศออสเตรียนี่งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยผักเลยงามคักเบิ่งดูพุ่นน่ะกำลังงามเลยพี่น้องมื้อนี้งามคักเบิ่งแหน่ป๊าดพาพี่น้องเฮามาเบิ่งความสวยงามของผักกูดพี่น้องงามคักบ่พุ่นน่ะกำลังใหญ่เบิดพี่น้องเอ้ยมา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 เก็บเอาอันต้นงามๆนี่พี่น้องสามสี่กอนี่ก็อิ่มพุ่นเด้นี่ป๊าดความสวยงามของผักพี่น้องเอ้ยงามคักผักประเทศออสเตรียพี่น้องมื้อนี้ยายพรมาเก็บผักไปไว้ถ้ากินพี่น้อง อันผักเพิ่นเริ่มสิอันใหญ่เบิดแล้วก็เลยฟ้าวมาหาเก็บผักไปไว้ถ้ากินก่อน เมื่อคืนนี่รับจ็อบพี่น้องเมื่อคืนนี่ <coughs> รับจ็อบล้างถ้วย สามสี่ชั่วโมงพี่น้องเมื่อคืนนี่รับจ็อบล้างถ้วยคนมาร้อยคน งามคักผักกูด มามุมนี้ทีนี้ หน่อไม้ฝรั่งยักษ์ใหญ่สองหน่อบักใหญ่ๆเลยป๊าด โพดพ่อความงาม พุ่นพี่น้อง งามคักบ่หน่อบักใหญ่ หน่อไม้ฝรั่งธรรมชาติพี่น้อง พุ่น สองหน่อลวกอิ่มงามคักบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือภาพผักกูดในปีนี้พศสองพันยี่สิบสี่เนาะค่ะ ยายพรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ พุ่นละพี่น้องเอ้ยปีหน้าฟ้าใหม่เด้อคลิปเก็บผักกูดปีนี้ก็คือเบิดไปแล้วพี่น้องเพิ่นเฒ่าเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ยายพรก็เลยรวมคลิป และภาพผักกูดงามๆมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะ เป็นปีแรกพี่น้องเอ้ยแต่ผัดยายพรเก็บผักกูดมาก็มีปีนี้ล่ะพี่น้องได้ลุยหิมะเก็บผักกูด เป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะในท่ามกลางหิมะนี่เนาะค่ะเนาะ อ้าว ยายพรก็ ขอ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เด้อพี่น้องคลิปผักกูดปีนี้ก็จบแล้วค่ะ